ผู้ใด
เอ้า
โอ้ย
ไปจังได๋ มาจังได๋ มาจังได๋ ไปจังได๋นะ
โอ้ย เอา
ช่องวิถีสองพี่น้องมาจังได๋เนาะ
คือจั่งเอาตัดต้นไม้มาขวางทางกันหน่อยดูดิ
โอ้
เฮ้ย จังได๋ โอ้ย สิ่งนี้เหรอ แม่นหยังล่ะมื้อนี้ เฮ็ดแนวหยัง เฮ็ดอิหยังมื้อนี้
ผมก็สิมาเฮ็ดไอ้เห็ดโคนน้อยครับ เห็ดโคนน้อย
เห็ดโคนน้อยแบบใดเนาะ บัดนี้เนาะ
ก็คือเห็ดปวก เห็ดปวกบ้านเฮาครับ เห็ดปวกน้อย ก็สิมาเฮ็ดพอเป็นพิธีครับ คือว่าทางนี้ก็ยังบ่เคยเฮ็ดคือกันครับ ก็ใส่
ความรู้
ใส่ความรู้พื้นฐานมาจากการเกษตร ที่เคยไปอบรมมาครับ อบรมตอนใดบุ บ่ฮู้คือกัน
เอา ตอนว่างหันละ
เออ ตอนว่างหันละก็มีความรู้มาแน่น้อยๆ ทักษะ จับหันจับนี่มาใส่ เออ ก็คือว่าเฮาบ่พร้อมในการที่สิเฮ็ดครับ อยากเฮ็ดครับ แต่ว่า โอ้ หมดตัวนี้ อยากเฮ็ดแต่ว่า คือแบบพื้นที่บ่อำนวย อุปกรณ์บ่อำนวย อุปกรณ์ก็มีดังนี้ครับ
แต่เนาะ
ปุ๋ย 15-15 ครับ ปุ๋ยสูตร 15-15 ยูเรีย ยูเรีย
ยูเรีย
600 กากน้ำตาล
โอ้ย
กากน้ำตาล 1 กิโล
หลายอย่างหลายแนวแท้เนาะ
ก็ขาดบ่ได้ครับ
มันหยังล่ะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ ลูกข้าวเหนียวนี่มีฮำ
โอ้ ฝนตกเด้
ลำเขา
ฝนตกเลยฮำ มีฮำ
ฮำเขาเป็นฮำข้าวเหนียวครับ ถ้าเป็นฮำข้าวเหนียวสิดีครับ
เป็นหยัง
เพราะเชื้อรามันสูง
อ๋อ เฮาอยากได้เชื้อรา
เม็ดขาวๆครับ ไอ้ข้าวเหนียวนี่
เออ
เราต้องการเชื้อราจากลำเขาไปซอยเป็นอาหารของเชื้อราของเห็ด มันสิเจริญเติบโตได้ดีครับ มันสิเสริมกัน นี่เป็นทักษะพิเศษ
ถิ่นกำเนิด IFC รู้ ดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณ กินอยู่แบบคนบ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮา ตามภาษาเป็นลูกอีสาน มีน้องๆ ร่วมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ ไฟเตอร์ ซับสไครบ์ ลูกอีสานอย่าเฝ้ารำคาญ
สีมันน้ำซอสวะ
ครับ ซอสเลยอะ
ใส่น้ำ 25 ลิตร
แม่น ใส่มาโลด
เฟียงนี่ไปเอามาใส่เฟียง
เฟียงกะอัดไว้ครับ เฟียงอยากให้ดีครับ เฟียงข้าวเหนียวนะครับเด้อ เฟียงข้าวเหนียวนี่สิมีธาตุอาหารหลายกว่าเฟียงข้าวเจ้า
เจ้
แม่นครับ
เรื่องราวของเพื่อนเฮฮา ตามภาษาเป็นลูกอีสาน มีน้องๆ ร่วมสร้างผลงานช่องไรยูทูบ ไฟเตอร์ ซับสไครบ์ ลูกอีสานอย่าฟ้าวรำคาญ กดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณ ติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป ไฟเตอร์ ซับสไครบ์ กดไลค์
หมดเลยครับ บัดนี้นี่
ฮะ
หมดเลย
เอา หมดเฟียงเลยอ่ะ
หมดเฟียงเลยเหรอครับ
เว้ย
หมดเฟียงเลย
ถิ่นกำเนิดอ้าย FC รู้ ดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียงพิณ กินอยู่แบบคนบ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮา ตามภาษาเป็นลูกอีสาน
เกี่ยวออก เฮาสิต้องการ บ่ต้องมันเกิดอยู่ปากถุง เฮาต้องการให้มันไปเกิดอยู่พู้นเลย นี่ครับ เบิ่งดีๆ ครับ มันออกเป็นดอกเลยนะครับนี่ เนี่ย เห็นไหมนี่ เนี่ย เป็นดอกครับนี่ พร้อม พร้อม พร้อมแล้วครับ ที่
พร้อมแล้ว
พวกเลยครับ หาจุดยุทธศาสตร์ครับ อยู่ช่วงกลางๆ น้อยๆ
ไฟเตอร์ ซับสไครบ์ ลูกอีสานอย่าฟ้าวรำคาญ กดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณ ติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป ไฟเตอร์ ซับสไครบ์ กดไลค์อ้ายแน่หากเจ้าพอใจ ฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่ แบบผู้บ่าวดีกรีนำเนิน เกิดย้อนพื้นดิน กลิ่นโคลนสาบควาย เป็นลูกอีสานบ้านอ้ายบ่าวโน ถิ่นกำเนิดอ้าย FC รู้ ดูทำมาหากิน ดีกรีจัดพร้อมเสียง พิณกินอยู่แบบคนบ้านเฮา เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮา ตามภาษาเป็นลูกอีสาน
เอาครับ โอเคครับ มื้อนี้
ก็ขอ อิหยังก็คือ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งครับ ติดตาม
ช่องหยังครับบัดนี้
รายการดีๆ วิถีสองพี่น้องครับ
ว้าย สุดยอดเลยครับ โอเค
ครับ
เอาแล้วติ ส่ำนี้ติ เว้าส่ำนี้ โอ้ย นึกว่าที่บอกอย่างนี้ โอเคครับผม กะขอบคุณครับ ที่ขอบคุณน้องที่ให้การติดตาม ให้การสนับสนุนช่อง ครับ สวัสดีครับผม
เล่าเรื่องราวพร้อมเพื่อนเฮฮา ตามภาษาเป็นลูกอีสาน มีน้องๆ ร่วมสร้างผลงานช่องไว้ยูทูบ ฝากซับสไครบ์ ลูกอีสานอย่าฟ้าวรำคาญ กดกระดิ่งรับคลิปสัญญาณ ติดตามผลงานสรรสร้างต่อไป ฝากตามซับสไครบ์ กดไลค์อ้ายแน่หากเจ้าพอใจ ฝากเป็นคลื่นหัวใจลูกใหม่ แบบผู้บ่าวดีกรีนำเด้อ ฝากเป็นคลื่นหัวใจกับเธอ ลูกอีสานแล่นกินเที่ยว